สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตาม Grandmaster หมดระดับ44เหมือนเดิมนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็อยู่เป็น Master 111 ดาวนะ Grandmaster ก็ไป 183 ดาวแล้วอะโคตรเร็วเลย แต่ผมก็จะพยายามตามให้ทันนะครับ เซต skill ที่ผมจะเอาไปนะ ก็เหมือนเดิมเลย ก็จะมีตามนี้นะครับ นี่เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นเซต skill ซองควงนะ ช่วงนี้ผมก็ใกล้จะสอบแล้วนะครับ ก็จะติดเรียนนิดหน่อย แต่ผมก็จะพยายามหาคลิปมาลงนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะตามแกนทันไหมนะ ก็รอติดตามกันนะครับ แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้ากดแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ไป มาครับ
I will not let madness
เขาก็อัปเดตมาใหม่นะ ไม่รู้คืออะไรนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วอ่ะหนึ่งเกม เนี่ย ยมทูตจำกัดศัตรูที่คุณทำให้ล้มลงทันที และฟื้นฟู HP ของคุณ เวลาเรายิงศัตรูล้มเลือดก็น่าจะเด้งนะครับ รอบนี้เราก็อยู่เขื่อนนะ มีตัวด้วย นั่นไง โอ้โห เดี๋ยวผมจะออกซ้ายมาดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมหลังเข้านะ เขาไม่น่ารู้หรอก เห็นไหมคนดูเขายิงอยู่อะนี่ไง ไม่รู้จริงด้วย โอ้โหโอ้สองตัวเลยเหรอ เขาเปิดตำแหน่งนะ ตัวนี้เลยเห็นผมเรียบร้อยครับ ล่วงหนึ่ง ตัวนี้เล่น M500 นะ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เจ็บจัดอะตัวนี้ เรียบร้อย ล่วงสอง โอเค ซ้ำไป ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งตัวนะคนดู ไม่รู้อยู่ไหน อยู่กับเบอร์สี่เหรอ เบอร์สี่เราดาวไป เดี๋ยวผมก็จะชูเพื่อนก่อนนะ อยู่ข้างหน้าเรานะครับ อยู่กับเบอร์สอง เดี๋ยวเราปาระเบิดไป โอ้โห เพื่อนเราดาวว่ะ นี่ไง น่าจะเจ็บแล้วนะคนดู เพื่อนเรายิงไปแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่ดาวได้ไงวะ เดี๋ยวเราปาดเลย เรียบร้อย โอเค สวย ก็เก็บสามนะคนดู ได้อยู่รอบแรก ชนะง่ายอยู่นะครับ ก็มาต่อกันนะครับ รอบสอง ก็อยู่ที่เกาะแก้วนะ รอบนี้เรามีเงินแล้วอะผมมีเงินพอที่จะซื้อลูกซองแล้วนะครับ ผมก็จะซื้อไป แล้วก็ซื้อเห็ดนะ โอ้โห เพื่อนเราดาวสองเลยเหรอ โอ้โห เรียบร้อย แยกกันซ้ายขวาดาวสามเลยว่ะ มาตัวหนึ่งนะตัวนี้ โอ้ยไม่ดาวว่ะ เรียบร้อยเลย โอ้โห โดนตีเสมอว่ะคนดู เพื่อนเราแยกไปสามคนคือล่วงกันหมดเลย เขาเกือบดาวแล้วนะ โดนซ้ำศพด้วย โอ้โห นี่มันหยามกันชัดๆอ่ะ ซ้ำศพเลยเหรอ มารอบนี้ผมก็แทบจะไม่เหลือเงินแล้วอ่ะ ผมก็จะซื้อเป็นสเปซนะครับ น่าจะเป็นปืนที่ถูกลืมนะครับ คนดู ช่วงนี้ไม่น่าจะมีคนเล่นเลยนะ ปืนเก่ามากเลยอ่ะ ปืนระดับตำนานสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ มาผมก็จะเล่นแถวนี้นะคนดู น่าจะมีตัวข้างบนนะครับ ซ้ายมือก็มีนะ เบอร์4เรา เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนเราจะไหวเปล่า โอ้โห มีตัวหนึ่งนะคนดู เขาแอบอยู่อะเดี๋ยวผมรอ ยิงหัวก่อน โอ้โหลากไม่โดนวะ เดี๋ยวผมดันเลยนะ ไป อัดตัวแทนก็ได้ เรียบร้อยครับ ล่วงหนึ่ง โอ้ยอะไรวะ เฮ้ย มันมีเพื่อนซ้อนว่ะคนดู โอ้โห อะไรวะ ถ้าเพื่อนไม่ซ้อนคือผมได้คิวไปแล้วนะ แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห อะไรวะ โดนซ้ำศพอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสนะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันรอบ4อยู่ที่โพชินกนะครับ มารอบนี้เงินเราพอที่จะซื้อลูกซองควงแล้วนะครับ ผมก็จะซื้อลูกซองพร้อมกับกอ3เนี่ยนะ เงินเหลือเฟือแล้วรอบนี้ ชนะแน่นอน เดี๋ยวเราจะลุยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้ไป3คิวแล้วนะคนดู damage ไป 1,600 แล้วอะ มีตัวซ้ายมือนะ เยอะจัดเลยซ้ายมือ เดี๋ยวผมก็จะเล่นแถวบ้านนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า โดนเปิดตำแหน่งอีกแล้ว เดี๋ยวดักแถวนี้ก่อนนะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งนะ แอบอยู่ตรงเนี้ย ดันตัวนี้ก่อน โอ้โหไม่ดาวอ่ะ โอเคสวย ดาวไปดวงหนึ่ง ผมเอา reload เร็วมานะคนดู เมื่อกี้ reload โคตรเร็วเลย โคตรโกง เฮ้ย มีตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราดันเลย อุ้ย โอ้โห ตัวนี้เล่น snipe ว่ะคนดู เพื่อนมันครบด้วยนะ โอ้โห เราเล่นไม่ได้เลย ถอยมาก่อน เพื่อนมันครบอ่ะ เมื่อกี้ ดาวแล้วนะ เหลือตัวหนึ่งตรงนี้ ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ไปนู่นแล้ว โคตรเร็วเลย เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน โอ้โห ยิงไม่โดนอีก จุกจัดเลย ปาดไป โอเค สวยเพื่อน เบอร์1เก็บไปนะครับคนดู
Double kill.
ตอนนี้ก็เหลือ1ตัวนะ ไม่รู้อยู่ไหนนะ จะอยู่กับเบอร์4นะคนดู เดี๋ยวผมจะเก็บไป drop ก่อน เฮ้ย drop SCAR ว่ะ ได้อยู่ อยู่เบอร์4ใช่ปะ ไหน อ้าว โอเค สวยเพื่อน ก็ตีเสมอ2-2ได้แล้วนะ ได้อยู่ว่ะ เพื่อนเราตึงอยู่นะคนดู เราได้ไป4 kill แล้ว เดี๋ยวจะมาต่อกันนะครับ รอบที่5อยู่ที่อู่เรือ รอบนี้ผมว่าไม่น่าจะได้ซื้ออะไรแล้วนะ ก็จะเล่นเป็นปืนเดิมเลยนะครับ เพราะว่ามีสกาแล้ว ซื้อระเบิดควันไปเล่นดีกว่าคนดู จะได้มองไม่เห็น มาครับ ผมก็จะโยนระเบิดควันพร้อมกับระเบิดไปด้วยนะ เผื่อโดน เดี๋ยวเราเคลี้ยงระเบิดควันไปก่อน ไป จะได้มองไม่เห็น โยนไปอีก เหมือนจะมีซ้ายตัวมานะตัวหนึ่ง เห็นอยู่แวบๆอ่ะ เดี๋ยวนะมาดักตรงนี้ โอ้โห เขาดันมาแล้วว่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ ปาดไป ล่วงหนึ่ง วิ่งมาแบบนี้ วิ่งมาตรงจัด กับเบอร์4มีตัวนะ เบอร์4เราดาวไปว่ะ เอาตัวนี้ก่อนละกัน อยู่ข้างล่างนะคนดู เดี๋ยวผมดักข้างบนดีกว่า โอเค ขึ้นมาละ โดนนะ อ้าวแบบนี้เรียบร้อยครับ ร่วง 2
Double kill.
โอเคสวย
Double kill.
เฮ้ย สกอร์3-2แล้วว่ะ เจอไม่ตึงนะ ตัวนี้เล่น AW ด้วย มาครับ ผมก็ได้ AW มานะ รอบนี้ เก็บมาจากศพ รอบนี้ก็ซื้อเกาะเวล4ไปนะครับ มัน drop เกาะเวล4นะ รอบนี้อยู่ที่โรงงาน ผมว่าผมน่าจะได้เล่นซ้ายมือนะคนดู เพราะว่าเขาชอบออกมากันไงซ้ายมือ จะทดลองเล่น snipe ซะหน่อย ไม่ได้จับนานมากอะ่ะ เดี๋ยวเราจะลองยิงกันบ้างนะว่าจะยิงได้หรือเปล่า มีโดนปล่อยโดนไปด้วย3ตัวนะโอ้โหเยอะอยู่นะ ไป138โดนไปเม็ดหนึ่ง เฮ้ยโอเคสวยครับร่วงไป1นะ ดาวไปแล้ว มาชุบกันได้ว่ะคนดู โอ้โหชุบกันแล้ว โอ้ยโดนยิงอีก โอ้ยไม่น่าจะไหวว่ะโยนระเบิดไปแล้วกัน โอเค แล้วเราก็จะถอยมานะครับ เราไม่ไหวนะ
First blood.
เยอะจัดเลยดูโดนดิคนดูเหลือ2คนแล้วนะเพื่อเราเก็บไป เดี๋ยวผมจะมาเล่นข้างในนะครับ อยู่กับเบอร์4เขาไปกันหมดแล้วอะ
Double kill.
โหเหลือ1คน ไหวชิวชนะผมว่ารอบเนี้ย
Triple kill.
โอเคก็มาทางนี้นะไม่รู้อยู่ไหน ไม่มีอ่ะ นั่นไงข้างหน้า เพื่อนเบอร์1เอาดิ โอเคสวยครับเฮ้ยเพื่อนเก็บไปว่ะ โอเคครับสกอร์ก็4-2นะถือว่าได้อยู่เจอไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ มาผมก็ขึ้น Elite Master 112 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมดันแรง ช่วงนี้ผมก็จะพยายามหาคลิปมาให้ได้นะครับช่วงนี้ผมไม่ว่างมากเลยอ่ะ อันนี้คือผมทำคลิปตอนประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะคนดู โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคนดูบ๊ายบาย